สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูเฟิร์นทางช่องหรรษาภาษาไทยค่ะ คลิปนี้ครูเฟิร์นจะพานักเรียนมารู้จักความหมายของสำนวนแล้วก็ที่มาของสำนวนไทยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะนำเสนออยู่สองสำนวนด้วยกันนะคะสำนวนที่หนึ่งคือสำนวนกระเชอก้นรั่วสำนวนที่สองคือสำนวนกระดังงาลนไฟค่ะ สำนวนแรกนะคะสำนวนกระเชอก้นรั่วหมายถึงสุรุ่ยสุร่ายไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบค่ะขยายความดังนี้ค่ะกระเชอเป็นภาชนะสานคล้ายกระจาดขนาดเล็กแต่สูงกว่าก้นสอบปากกว้างใช้กระเดียดที่บั้นเอวถ้ากระเชอก้นรั่วของก็จะหล่นออกไปหมดนะคะสำนวนนี้มีที่มาจากนิทานเรื่องนางกระเชอก้นรั่วนั่นเองค่ะโดยเล่าว่าหญิงคนหนึ่งไม่มีลักษณะของแม่ศรีเรือนที่ดีเลยมักใช้กระเชอทั้งๆที่ก้นกระเชอรั่ว เวลาไปหาปลากับสามีและสามีส่งปลาให้นางเนี่ยนางก็จะใส่กระเชอไว้ซึ่งกระเชอนั้นมันก้นรั่วปลานั้นก็จะหลุดไปทางรอยรั่วหมดเลยสรุปก็คือมันก็ใส่ไปก็ออกหมดออกหมดนั่นเองนะคะเราไปดูตัวอย่างสำนวนกระเชอก้นรั่วกันค่ะ เงินทองที่หามาได้ก็ต้องรู้จักประหยัดอดออมไว้บ้างเผื่อไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นลูกเต้าก็ยังเล็กอยู่เดี๋ยวญาติฝ่ายโน้นเขาจะนินทาเธอได้ว่าเธอเป็นแม่กระเชอก้นรั่วนะจ๊ะ ต่อไปสำนวนที่สองนะคะสำนวนกระดังงาลนไฟ สำนวนกระดังงาลนไฟหมายถึงหญิงที่เคยแต่งงานหรือผ่านผู้ชายมามากแล้วย่อมรู้จักชั้นเชิงทางปรนนิบัติและเอาอกเอาใจชายได้ดีกว่าหญิงที่ยังไม่เคยแต่งงาน ขยายความดังนี้ค่ะกระดังงาเป็นชื่อไม้ดอกกลีบบางมีกลิ่นหอมเมื่อเอาไปลนไฟด้วยเทียนจะมีกลิ่นหอมแรงค่ะตัวอย่างการใช้สำนวนนะคะหล่อนเป็นกระดังงาลนไฟหนุ่มในที่ทำงานตอมกันเกลียวเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับสำนวนไทยสองสำนวน กระเชอก้นรั่วและกระดังงาลนไฟค่ะคลิปหน้าจะพานักเรียนมารู้จักกับสำนวนไทยสำนวนไหนฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ